ท่านใดนะครับสนใจ ID เกม item code เกม Free Fire และเกมอื่นๆ อีกมากมาย พร้อมกับระบบสุ่มของรางวัลบริการเติมเกม และจำหน่ายบัตรเติมเกมออนไลน์ครบเครื่องเรื่องเกมต้อง Khanthep ครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้อยู่ผมเหมือนเดิม Nexus Ns นะครับก็เดี๋ยวในวันนี้นะครับผมก็จะมานะผมแนะนำคุณผู้ชมในการตั้งไอวอลนะครับแต่ว่าเป็นการตั้งไอวอลแบบปุ่มยิงขวานะครับส่วนมากนะครับผม pro player หลายคนนะครับที่ตั้งไอวอลเนี่ยจะตั้งปุ่มยิงซ้ายกันนะครับซึ่ง มันก็มีหลายคนเนาะที่ไม่ถนัดปุ่มยิงซ้ายนะครับแล้วถ้าตั้งปุ่มยิงขวาเนี่ยมันจะได้หรือเปล่านะครับบอกเลยว่า เป็นพื้นฐานสุดแล้วนะครับสำหรับการตั้งปุ่มยิงขวาเนี่ยบอกเลยว่าถ้าใครเนี่ย พยายามหัดตั้งปุ่มยิงซ้ายอยู่แล้วแบบ แบบท้อแล้วอะไรอย่างนี้นะครับแล้วแบบอยากกลับมาตั้งปุ่มยิงขวานะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคที่แบบพื้นฐานเลยนะครับ ที่ใครบางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับหรือว่าถ้ารู้แล้วเนี่ยก็ฟังไว้เพื่อเสริมความรู้ตรงนั้นก็ได้นะครับ ก็โอเคนะครับก่อนไปชมคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับก็โอเคเดี๋ยวเราไปอยู่กันในเกมกันเลยแล้วกันนะครับผมโอเคนะครับเรามาอยู่กันในตัวเกมกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับวันนี้ก็โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับการยิงนะครับผมแล้วตั้งไอวอลนะครับมันจะมีแบบยิงแบบตั้งไอวอลแล้วก็ปุ่มยิงซ้ายใช่ไหมแล้วก็หันไปเลยนะครับวันนี้ผมจะมาปุ่มแนะนำปุ่มยิงขวานะครับ ก็ขั้นตอนการทำง่ายๆเลยนะครับถ้าคุณผู้ชมมีไอวอลอยู่นะครับผมขั้นตอนแรกที่คุณผู้ชมจะ ยิงตั้งไอวอลคุณผู้ชมต้องยิงก่อนใช่ไหมโอเคนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับยิงไปก่อนเลยนะครับ ยิงเสร็จนะครับผมมือขวาคุณผู้ชมยังไม่ได้ปล่อยเป้านะครับยังอยู่บนฟ้าอยู่นะครับผมจากนั้นมือซ้าย นะครับผมให้คุณผู้ชมนะครับกด ไอวอลและนั่งนะครับพอกดไอวอลและนั่งนะครับมือขวาก็ลากลงมาเลยนะครับลากลงมาให้สุดจอเลยนะครับผมพอสุดจอเสร็จก็ให้คุณผู้ชมปล่อยมือและกดตั้งไอวอลเลยนะครับมันก็จะตั้งได้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมจะทำไวๆนะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่นะครับผมถ้าทำไวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ตั้งเสร็จก็ให้ฝึกหันแบบหันออกด้วยนะครับก็คือปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็หันออกนะครับอะไรประมาณนี้นะครับหันซ้ายหันขวาแล้วแต่คุณผู้ชมจะถนัดเลยนะครับโอเคนะครับมันจะมีอีกแบบหนึ่งนะสำหรับการตั้งไอวอลนะครับเป็นการแบบเฉียงนะครับแต่ว่าใช้ปุ่มยิงซ้ายนะครับปุ่มยิงขวาดิปุ่มยิงขวาในการกดตั้งนะครับก็คือวิธีการง่ายๆนะครับให้คุณผู้ชมลากขึ้นนะครับมือขวาลากขึ้นนะครับมือซ้ายกดไอวอลแล้วก็กดนั่งนะครับมือขวา ลากลงมาฝั่งนี้นะครับจากนั้นให้ปล่อยมือนะครับแล้วก็ให้คุณผู้ชมกดปุ่มยิงนะครับแล้วก็หันไปทางนี้เลยนะครับแล้วก็มือขวาให้คุณผู้ชมกดวิ่งไปเลยนะครับถ้าทำพร้อมๆกันสำหรับมือซ้ายและมือขวามันก็จะตั้งเสร็จแล้วก็วิ่งไปเลยนะครับผมถ้าทำไวๆมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โอเคนะครับผมมีการตั้งไอวอลอีกแบบหนึ่งที่จะมาแนะนำนะครับเผื่อใครสนใจนะครับก็คือการ ยิงนะครับมือขวายิงแล้วปล่อยปุ่มเลยนะครับแล้วก็มือซ้ายกดไอวอลนั่งแล้วก็มือขวาค่อยลากนะครับแล้วก็กด ปึ๊บนะครับผมกดตั้งไอวอลแล้วค่อยกดไอนี่นะกดลากไปฝั่งที่คุณผู้ชมต้องการนะครับผมถ้าผมจะให้แนะนำนะครับเอาแบบที่ผมสอนอันแรกนะครับดีกว่านะครับก็คือแบบไม่ต้องปล่อยปุ่มยิงดีกว่านะครับถ้าจะตั้งนะครับปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็แบบนี้ไปเลยนะครับไม่ต้องปล่อยปุ่มยิงมันจะ ค่อนข้างที่จะคล่องกว่านะครับแต่ก็แล้วแต่นะว่าใครจะฝึกอะไรยังไงนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับโอเคนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ท่านใดที่ชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับผมขออนุญาตย้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับก็ง่ายๆเลยนะครับแบบ มีแบบ2แบบนะครับก็คือปึ๊บ แล้วก็กด ลากลงมานะครับ กด ปุ่มขวาเนี่ย ยิงเสร็จแล้วก็ลากลงมาแล้วก็ปล่อยปุ่มแล้วก็ นี่ ตั้งแล้วก็กระชากไปนะครับแล้วก็มือขวามือซ้ายนะครับให้กดวิ่งแค่นี้เลยนะครับ มือซ้ายมีหน้าที่แค่กดวิ่งกดตั้งไอวอลแล้วกดวิ่งนะครับส่วนมือขวาเนี่ยก็แค่ลากลงมาแล้วก็ปล่อยปุ่มแล้วก็นี่กระชากไปประมาณนี้เลยนะครับประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ท่านใดที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะสำหรับการตั้งปุ่มยิงขวานะครับ ก็บางคนอาจจะถนัดปุ่มนี้นะครับ pro player บางคนเนี่ยก็ใช้ปุ่มยิงขวานะโอเคนะครับก็จะประมาณนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับก็เจอกันในคลิปถัดไปวันนี้ผม Nexus Ns ก็ขอกราบสวัสดีนะครับผมบ๊ายบายครับผม
Yeah. This Virginia, straight from the country, right there with my kinfolk. Goes in my mouth, and they put.